เข้าใจว่าคนบวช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 ให้ยายบวชให้ตาบวชให้ตาถามว่าครบไหมทั้งสาม หลวงพ่อพระราชบัญญัติอาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็มาหลวงพ่อพระ ทุกวันนี้องค์ใหม่ปัจจุบันนี่ เป็นพระราช กวี ท่านบอกเลยว่าถ้าครบทั้งสามอย่างถึงจะได้บุญลูกทำให้ครบทั้งสามอย่าง บวชมาตั้ง100 ปีได้ทำให้ครบทั้งสามอย่างไม่ได้บุญหรอก ได้อยู่ แต่ได้อานิสงส์นิดเดียว ตราบใดกายกรรมวจีกรรมของเธอวจีมโนกรรมของเธอ
ถ้าแบบนี้คืออะไร
ยังไม่ครบ ยังไม่สมบูรณ์ทั้งสามอย่างไม่ได้ ไม่รู้ว่าท่าน จะมองเห็นธรรมอะไรก็แล้วแต่ท่านพูดให้ฟังอย่างนั้นจริง
ในสถานที่
เป็นหลักของความจริงท่านบอกว่า
ที่ บุคคล
จากพระจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ยังวัดกลางอยู่บุรีรัมย์ทุกวันนี้เช่นเดียวกันท่านพูดให้ฟัง อย่าไปทำนะลูกเด้อท่านสั่งเลยอย่าทำเลย สั่งไว้ คนเราทำบาปที่เป็นกรรมอนันตริยกรรมกรรมที่หนักไม่ต้องไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าบิดามารดาดอก กรรมทั้งสามอย่างคือหนึ่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ถ้าเธอได้ทำครบทั้งสามอย่าง เป็นกรรมข้ามภพข้ามชาติ ท่านฝากไว้เลยท่านบอกไว้เลยเป็นกรรมข้ามภพข้ามชาติแน่นอน โอ้ยงานบุญงานกุศลกินเหล้าเมายาอะไรต่างๆอันนั้นแค่กายกรรม ถ้าลองครบทั้งสามอย่างด้วยไปเตะไปต่อยไปตีลูกตีเมียตีคนอื่นก็ด้วย ครบทั้งสามอย่างเลย กรรมเนี่ยหมายถึงว่าเธอจะต้อง
ไม่ใช่ไหม
ไปพบไปเจออีกในภพต่อไป ในอนาคตต่อไปเป็นอย่างไร ไม่ใช่ว่าเขาง่าย ที่พูดให้ฟังเนี่ยเธอเข้าใจว่าไม่ได้ว่าการบวชต้องตั้งใจให้ดี ให้ได้ครบทั้งสามอย่างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
อืม
พระพุทธเจ้ามีความสะอาด สะอาดก็คือหนึ่งพระปัญญาคุณเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่มีใครเทียบไม่มีใครเทียม ทั้งพรหมทั้งเทวดาอะไรต่างทุกอย่างยอมรับ คุณงามความดีคุณงามความดีและความรู้ความสามารถของท่าน มันเป็นอย่างนั้น เห็นบอกว่าบวชจะ3 เดือนได้10 กว่าคนโอ้โห10 กว่าคนอานิสงส์ที่ได้หลายเนาะ ใน10 คนนี่ที่10 กว่าคนนี่บวชมาเนี่ย แต่ละคนไม่ได้ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยรับรอง เสียเวลาเปล่า บวชเปล่าได้แต่กาย เห็นแต่กายคนเดียวแต่กายเฉยๆมโนกรรมของเธอไม่ได้ ที่หลวงพ่อบอกไว้เลยว่าตัวเธอเอง จะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นกุศลด้วยคุณงามความดี ดวงวิญญาณของผู้วายชนจะมองเห็นหรือไม่มองเห็นก็ขึ้นอยู่กับเธอกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม นะไม่ใช่ว่าจะเห็นผ้าเหลืองอะไร เป็นอันว่าได้สำเร็จไม่ใช่ มันเป็นอย่างนั้นบอกกันให้ฟังบอกกันให้รู้เรื่อง แต่พระพุทธเจ้าไม่มีความปิดบังอะไรต่างๆทุกอย่างหรอกเขาก็บอกกันทีหลังบวชก็ตั้งใจจะบวชให้พ่อแม่บวชให้ตายายเหมือนกัน สมัยคนสมัยก่อนเขาจะบวชว่ามีลูกมีเมียยังนี่มีลูกมีเมียมีครอบครัวเนี่ยถามว่าบวชจะได้พ่อได้แม่ไหม ได้แค่ 5% เท่านั้นเอง บวชให้พ่อแม่เพราะเรามีครอบครัวเนี่ย มีครอบครัวมีลูกอีกต่างหากอีก บุญกุศลอานิสงส์ไปแจกลูกแจกหลานแจกคนอื่นทั้งหมดคนเขาบวชให้ เขาก็เลยได้แค่ 5% ในการบรรพชาในการบวช เป็นอย่างนั้น เขาถึงเปรียบเทียบไว้ ไม่ใช่ว่าบวชง่ายๆลูกเลยบวชแล้วทำแล้วมันต้องพร้อมทั้งกายทั้งวาจาใจบวชแล้วไปโดดโลดเต้น ทำอะไรแต่ทุกอย่างมันไม่ใช่ ของไงแต่ธรรมยุทธ์เขาก็คือกัน บวชแล้วหมายถึงว่าเขาเดินเขาจะนั่นนี่เขาเดิน เราเห็นบวชทุกวันนี้บวชอยู่แต่พระสงฆ์องค์เจ้าแถวบ้านเราเนี่ยพูดหาครูบาอาจารย์ก็ตามว่ามัธยมศีลห้า พูดหาครูบาอาจารย์เนี่ยมาดูว่าอาจารย์ ไม่ต้องมีการนบมือเลยของธรรมยุทธ์เขาเนี่ยเขาจะบอกว่าจะพระเมสังคีอะไรก็แล้วแต่ถ้าพูดหาครูบาอาจารย์เขาจะต้องพนมมือทันทีเลย พระอาจารย์ครับ พนมมือ ผมต้องการนั่นผมต้องการนี่ครับมีไหมครับอะไรครับ แฟบสบู่อะไรต่างๆผมจะเดินทางไปโน่นไปนี่มีปัจจัยพอจะอนุเคราะห์ได้ไหมครับ เขาพูด อาตมาไปสัมผัสมาแล้วมันไม่ใช่เลยน้องปากพงเหรอน้องปูชาน้องไปที่ด้วย ที่มานั่งอ้อนอ้อแยะอย่างนี้ได้เนี่ย ไม่ใช่ นี่มันเรียกว่าแต่ในการบรรพชาเขาถึงมีอนุรักษ์หลวงปู่จันทร์ถึงอนุรักษ์ เขาทำวินัยอนุรักษ์ ของ กฎกติกาของเขาได้เขาไว้ได้ ภายในสังคีหนึ่งที่มาบวชแล้วกระโดดเดินโลดเต้นเลยธรรมดาเนี่ยไม่ใช่มันไม่ใช่ มันเป็นอย่างนั้น เอาได้ยัง